สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีทางการทหาร อาวุธล้ำยุคและความเคลื่อนไหวล่าสุดจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธล้ำยุคที่ถูกจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนี้ นั่นก็คือขีปนาวุธ DTI-1 รุ่นอัปเกรดปี 2026 ซึ่งเป็นผลงานของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ของประเทศไทยที่ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ โดย DTI-1 เป็นขีปนาวุธจรวดนำวิถีแบบยิงจากพื้นสู่พื้นที่มีความแม่นยำสูงและระยะยิงไกล ทำให้เป็นอาวุธที่สำคัญในการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพบกไทย เวอร์ชันปี 2026 นี้มีการพัฒนาระบบนำวิถีด้วย GPS และ INS หรือ Inertial Navigation System ที่ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำขึ้นแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ ด้านระยะยิง DTI-1 รุ่นใหม่นี้สามารถทำระยะได้ไกลถึง 180 กิโลเมตร เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมที่อยู่ที่ประมาณ 150 กิโลเมตร และยังสามารถปรับแต่งหัวรบเพื่อใช้กับภารกิจที่แตกต่างกัน เช่นหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบกระจาย ซึ่งทั้งหมดนี้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในสนามรบได้อย่างดีเยี่ยม ระบบยิงของ DTI-1 ใช้รถฐานยิงแบบล้อยางเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และสามารถตั้งจุดยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาที อีกทั้งยังรองรับการยิงแบบหลายลูกพร้อมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายล้าง สำหรับราคาของ DTI-1 รุ่นปี 2026 นี้ข้อมูลจากแหล่งข่าวภายในระบุว่าต้นทุนต่อระบบอยู่ที่ประมาณ 120 ล้านบาทไทยต่อชุด หรือคิดเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ 3.2 ล้านเหรียญสหรัฐต่อระบบ 1 ชุด ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถและความแม่นยำที่ได้รับ ประเทศไทยได้เริ่มใช้งาน DTI-1 ในจำนวนจำกัดเพื่อทดสอบและฝึกซ้อมจริงในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะในเขตชายแดน เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพด้านการป้องกันประเทศ และส่งสัญญาณถึงประเทศรอบข้างว่ากองทัพไทยมีขีดความสามารถที่ทันสมัยและพร้อมตอบโต้หากเกิดสถานการณ์จำเป็น ความสำเร็จของโครงการ DTI-1 ยังส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยโดยรวม เพราะมีการจ้างงานวิจัยและพัฒนาในประเทศมากขึ้นรวมถึงเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับวิศวกรไทย นอกจากนี้ยังมีแผนในอนาคตที่จะต่อยอดเทคโนโลยีไปยังระบบขีปนาวุธต่อไปเช่น DTI-2 หรือแม้แต่ระบบอาวุธที่สามารถนำออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศในอนาคตซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศด้วย นี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทยในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเองและลดการพึ่งพาจากต่างประเทศอย่างแท้จริง หากคุณสนใจในเทคโนโลยีทางการทหารแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ